สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับที่ว่าเราให้ ID Line เพื่อนไปนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนแอดเราแต่เพื่อนหา ID Line เราไม่เจอเหมือน search หาใน ID แต่ค้นหาไม่เจอนะครับ สาเหตุนะครับอาจจะเกิดที่ว่าเรายังไม่ได้ไปตั้งค่าการเพิ่มเพื่อนใน ID นะครับ วิธีการแก้ปัญหานี้นะครับไม่ยากเลย ขั้นแรกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หน้าหลักนะครับเนี่ยอย่างที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่ setting นะครับ ก็คือรูปฟันเฟืองนะครับ ข้างบนคลิกเข้าไปเลยแล้วก็ไปที่โปรไฟล์เลยครับนะครับผมแล้วเลื่อนลงมาครับนะครับ จะเห็นตรงนี้ครับ อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราให้ ID Line ใครไปแล้วนะครับ หรือให้ ID Line เพื่อนเราเพื่อที่จะให้แอดมานะครับ แต่ฝ่ายเพื่อนไม่สามารถค้นหาเราเจอนะครับ ลองสังเกตตรงนี้นะครับ ของคุณผู้ชมไม่ได้ติ๊กเอาไว้ถูกไหมครับ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ ให้เรามากดติ๊กถูกนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะให้อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID นะครับผม อันนี้นะครับสาเหตุอาจจะเป็นที่ว่าบางทีเราอัปเดตหรือเราเพิ่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line มาแต่เรายังไม่ได้มา setting หรือมาตั้งค่านะครับ เราต้องมากดตรงนี้ด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้ติ๊กแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในการแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเพื่อนไม่สามารถหาเราเจอใน ID Line ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ตามรูปแบบของ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม โอเคครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ